ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6637 เมื่อได้ยินคำเตือนของเย่เฉิน หลินหวานเอ๋อเงยหน้ามองท้องฟ้าอย่างจริงจัง เห็นจุดแสงกระพริบจำนวนนับไม่ถ้วน มองไม่ออกว่ามีรูปแบบใด เกิดจุดที่สว่างและสลัวพร้อมกันมากเกินไป เมื่อไม่พบความถี่ที่ถูกต้อง เกรงว่ายากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างเป็นอย่างไร เธอพูดกับเย่เฉินตามตรง คุณชาย จากที่หนูเจียเห็น จุดแสงกระพริบเหล่านี้ไม่มีรูปแบบ มองไม่เห็นรูปร่างใดเลย เย่เฉินพูดขึ้นทันใดในเวลานี้ ดูสิ มันเปลี่ยนรูปร่างอีกครั้ง หลินหวานเออรีบมองอย่างตั้งใจ แต่ก็ไม่เห็นรูปแบบในจุดแสงบนท้องฟ้า แต่ในสายตาของเย่เฉิน การเปลี่ยนแปลงรูปร่างนั้นชัดเจนมาก จุดแสงบนท้องฟ้าเหล่านั้นเหมือนกับฝูงโดรนที่ควบคุมโดยมนุษย์ แสดงให้เห็นรูปแบบที่ประกอบด้วยจุดแสงตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ดวงตาของหลินหวานเอ๋อเบิกกว้าง เธอไม่กล้ากระพริบตา แต่จ้องมองเป็นเวลานานยังไม่เห็นเบาะแสใด ในทางกลับกัน เย่เฉินเห็นรูปแบบที่8จากการเปลี่ยนแปลงในประกายแสงกระพริบที่วุ่นวาย เวลานี้ เย่เฉินค่อยตระหนักว่ารูปแบบทั้ง8นี้แสดงอะไร รูปแบบนี้ไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์มือที่แตกต่างกัน8รูปแบบ แต่ยังแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกัน8ประการ และการเปลี่ยนแปลงทั้ง8ประการนี้ เมื่อรวมกันแล้วเกิดเป็นกระบวนท่ามุทราชุดหนึ่ง มีบันทึกไว้ในคัมภีร์สวรรค์เก้าลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นลัทธิเต่าหรือพุทธศาสนา ล้วนมีตราประทับอภิชญา ปางมือ หรือใช้สัญลักษณ์มือแสดงรูปแบบที่เฉพาะเจาะจง พัฒนาสอดคล้องก่อเกิดเป็นมุทรา สิ่งนี้เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างตราประทับ มุทรานี้ หากพูดอย่างเคร่งครัด เป็นรูปแบบที่ประกอบขึ้นด้วยสัญลักษณ์มือ เปิดใช้งานด้วยพลังวิญญาณ หากก่อให้เกิดอภิชญา สิ่งนี้มีพลังที่สามารถพลิกฟ้าคว่ำดิน เวลานี้ เย่เฉินจดจำการเปลี่ยนแปลงสัญลักษณ์มือทั้ง8ได้ทั้งหมด เวลาเดียวกัน เขาสับสนมากยิ่งขึ้น คิดไม่ออกจริงๆว่าเป็นพลังชนิดใดที่สามารถเปลี่ยนแสงออโรราบนท้องฟ้าเป็นสัญลักษณ์มือเพื่อให้ตนเองมองเห็น สิ่งนี้เห็นได้ชัดว่าต้องการสั่งสอนตนเอง แต่ใครเป็นผู้สั่งสอน เป็นไปได้ไหม ในดินแดนรกร้างไร้ผู้คนบริเวณอาร์กติกเซอร์เคิลจะมียอดฝีมือบางคนหลบซ่อนตัวที่นี่ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ เย่เฉินคิดปลดปล่อยพลังวิญญาณออกไปโดยไม่รู้ตัว คิดตรวจสอบสภาพแวดล้อมโดยรอบให้ทั่ว แต่เมื่อคิดอีกครั้งเขาล้มเลิกความคิดนี้ ในเมื่ออีกฝ่ายสามารถควบคุมแสงออโรราได้ในระดับไมโคร มีความแข็งแกร่งเหนือกว่าตนเองมาก กระทั่งกล่าวได้ว่ามีพลังอภิชญาที่ยิ่งใหญ่ เมื่ออีกฝ่ายไม่ต้องการปรากฏตัว เหตุใดต้องค้นหา ยิ่งไปกว่านั้น คนเหล่านี้ไม่มีเจตนาไม่ดี เพียงแค่ต้องการใช้โอกาสนี้สั่งสอนตนเอง ไม่ต้องพูดถึงตนเองอยู่ในที่สว่าง ขณะที่ผู้อื่นอยู่ในที่มืด อีกทั้งความแข็งแกร่งของตนเองสู้ผู้อื่นไม่ได้ การพยายามตามหาพวกเขาเป็นเพียงความฝันเท่านั้น ผลสรุปคือ เย่เฉินไม่แสดงอาการหุนหันพลันแล่น แต่เขาคงจ้องมองสัญลักษณ์มือบนท้องฟ้าแทน อาจกล่าวได้ว่ามีมุทรา8ท่า แต่แท้ที่จริง8มุทรานี้มี7แปลง ตั้งแต่มุทราแรกไปจนถึงมุทราที่2ไม่ใช่มุทราเรียบง่าย2ท่าที่แตกต่างกัน แต่ทุกรายละเอียดวิวัฒนาการมุทราจาก1ไป2ต้องสอดคล้องกันโดยสมบูรณ์ เหมือนเปลี่ยนจากกางนิ้วทั้ง5เป็นกำหมัด ภายใต้สถานการณ์ปกติ คุณจะคิดว่าสามารถกำหมัดได้โดยเพียงแค่เกรงนิ้วทั้ง5เข้าด้านในพร้อมกัน แต่เมื่อเป็นท่ามุทรา หากต้องการให้เป็นมุทราที่มีประสิทธิภาพแท้จริง ต้องหุบนิ้วทั้ง5สลับกันตามที่กำหนดจนกำเป็นหมัด อาจมีข้อกำหนดว่าต้องวางนิ้วก้อยก่อน นิ้วหัวแม่มืออยู่ด้านหลัง มุมและระยะห่างระหว่างนิ้วแต่ละนิ้วต้องเข้มงวด แม้ว่าสัญลักษณ์มือทั้งสองจะแตกต่างเพียงเล็กน้อยระหว่างวิวัฒนาการ แต่มุทราทั้งสองนี้ไม่เหมือนกัน เวลานี้หลังจุดแสงแสดงมุทราทั้ง8ท่าให้เย่เฉินเห็นครบถ้วน ค่อยเริ่มแสดงมุทราตั้งแต่ท่าแรกอีกครั้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า เย่เฉินจ้องมองอย่างตั้งใจกลัวจะพลาดรายละเอียดใด บทที่ 6638 หลังยืนอยู่บนพื้นหิมะนานมากกว่า1ชั่วโมง เย่เฉินค่อยจดจำรายละเอียดทั้งหมดไว้ในใจ จุดแสงบนท้องฟ้าค่อยๆรีแสงลงจนหายไปหมดสิ้น เมื่อท้องฟ้าสว่างขึ้นเรื่อยๆ จุดแสงที่เกิดจากออโรราส่วนใหญ่กลับคืนสู่สภาพแสงออโรราดั้งเดิม หลังผ่านไปอีก 20 นาที ทุกอย่างกลับคืนเป็นปกติ แสงออโรรากลายเป็นม่านวิเศษแขวนกลางอากาศห้อยลงจากท้องฟ้าสู่พื้นดิน ยังคงลึกลับและงดงาม ตลอดกระบวนการทั้งหมด หลินหวานเอ๋อพยายามมองดูภาพตามที่เย่เฉินอธิบาย แต่เธอเหมือนเพื่อนตัวน้อยที่ไม่เข้าใจภาพทดสอบชาวปัญญาที่โพสต์บนออนไลน์ คนอื่นเข้าใจไป 20 ภาพ แต่เธอไม่เข้าใจแม้แต่ภาพเดียว เมื่อเห็นแสงออโรรากลับคืนเป็นปกติ หลินหวานเอ๋อรู้ดีว่าทุกสิ่งที่ควรแสดงนั้นน่าจะแสดงออกมาหมดแล้ว เธออดไม่ได้ต้องรู้สึกจิตใจย่ำแย่เมื่อคิดว่าเธอไม่เข้าใจอะไรเลย เย่เฉินที่อยู่ด้านข้างรู้สึกตัวเวลานี้พูดกับหลินหวานเอ๋อคุณหนูหลิน เรากลับกันเถอะ หลินหวานเอ๋อรีบถาม เมื่อครู่คุณชายเห็นอะไรจากแสงออโรราท่ามุทราชุดหนึ่ง เย่เฉินกล่าวต่อว่า เป็นชุดท่ามุทราที่ซับซ้อนมาก น่าจะเป็นการสร้างตราประทับคาถาประเภทหนึ่ง หลินหวานเอ๋ออุทานออกมา เป็นคาถา คุณชายทดลองดูได้ผลอย่างไร เย่เฉินกล่าวว่าฉันคิดจะกลับไปทดลองดูอีกครั้งเมื่อคิดดูหากเป็นคาถาโจมตีร้ายแรงหากทดลองใช้ในบ้านอาจก่อให้เกิดอันตรายได้พูดจบเย่เฉินพูดต่อว่าเช่นนั้นฉันจะลองดูที่นี่ปลดปล่อยพลังวิญญาณเพียงเล็กน้อยก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นหลินหวานเออมองอย่างใจจดใจจ่อเธอรู้สึกเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้แปลกประหลาดเกินไปดังนั้นเธออยากรู้ว่าคาถาที่เย่เฉินเรียนรู้จากแสงออโรล่าคืออะไรเย่เฉินหลับตานึกถึงรายละเอียดทั้งหมดของท่ามุทราทั้ง8รวบรวมพลังวิญญาณบางส่วนระหว่างนิ้วทั้ง5บนมือขวาจากนั้นผนึกมุทราทั้ง8อย่างรวดเร็วตั้งแต่ต้นจนจบตามความทรงจำเย่เฉินมีความทรงจำดีมากและมีความสามารถพิเศษในด้านนี้ดังนั้นการปฏิบัติครั้งแรกเขาแสดงท่ามุทราทั้งชุดได้อย่างราบรื่นไม่มีความบกพร่องแต่อย่างใดหลังจากผนึกมุทรา8ท่าเสร็จสิ้นเย่เฉินไม่รู้สึกถึงรูปแบบที่แสดงความก้าวร้าวใดไหลออกจากปลายนิ้วพลังวิญญาณที่เขาเพิ่งรวบรวมไว้ที่ปลายนิ้วยังคงอยู่ไม่หายไปไหนเมื่อมองดูนิ้วทั้งห้าที่ไม่มีผลตอบรับในใจรู้สึกสงสัยขณะรู้สึกสับสนไม่รู้ควรทำอย่างไรต่อไปเย่เฉินรู้สึกถึงพลังกระแสไฟฟ้าที่อ่อนจางกำลังถูกสร้างขึ้นระหว่างนิ้วทั้งห้าในมือขวาของเขาขณะนี้ร่างกายของเขาสั่นสะท้านพูดอย่างตื่นเต้นคุณหนูหลินมุทราชุดนี้สามารถสร้างพลังวิญญาณได้สร้างพลังวิญญาณหลินหวานเออตื่นตระหนกเมื่อได้ยินเช่นนี้ถามออกโดยไม่รู้ตัวคุณชายนี่เป็นสิ่งล้ำค่าที่ไม่อาจพบได้ในอากาศว่างเปล่าหรือเมื่อสิ้นสุดยุคแห่งธรรมในโลกไม่หลงเหลือพลังวิญญาณให้ดูดซับตามธรรมชาติถ้ามุทราชุดหนึ่งอยู่ดีๆจะสร้างพลังวิญญาณออกมาได้อย่างไรเย่เฉินส่ายศีรษะพูดอย่างจริงจังไม่นี่ชัดเจนฉันรู้สึกหลังจากใช้ท่ามุทราชุดนั้นพลังวิญญาณไม่ลดลงแต่กลับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่ฉันไม่อาจบอกว่าเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนแต่รู้สึกเหมือนทุกครั้งที่ใช้ท่ามุทราพลังวิญญาณเพิ่มขึ้น1 ใน 10,000หรืออาจน้อยกว่านั้นขณะที่พูดเขานั่งลงบนพื้นทันทีมือทั้งคู่วางบนต้นขาทั้งสองแสดงมุทราด้วยมือทั้งสองข้างพร้อมกันการรับรู้พลังวิญญาณเพิ่มขึ้นยิ่งรู้สึกชัดเจนมากขึ้น